เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับหลายคนรู้จักกันดีเนี่ยอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะท่านวิเคราะห์เอาไว้น่าฟังมากนะคุณผู้ชมคุณพิมพ์
ค่ะ อืมอืมค่ะ
นะอาจารย์ปณิธานบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังถูกประเทศรอบบ้านรุมกินโต๊ะ
เห็นไหม
ทั้งกองกำลังว้าแดงที่ลุกล้ำดินแดนไทยกรณีเรือรบพม่ายิงเรือประมงไทยกัมพูชาพยายามอ้างสิทธิ์เหนืออาณาเขตน่านน้ำไทยบริเวณเกาะกูดรวมถึงข่าวลือที่ว่าทหารลาวตั้งฐานปฏิบัติการประชิดชายแดนไทย
อืม
อันนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืม
อาจารย์ปณิธานบอกว่าหลายฝ่ายเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมอยู่ๆประเทศรอบบ้านจึงพร้อมใจกันลุกขึ้นมาท้าชนกับไทยเรื่องนี้มีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือไม่นะ อาจารย์บอกว่า เนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจับสัญญาณได้
อืม
ถึงความไม่เป็นเอกภาพของรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคง รวมถึงความไม่ชัดเจนของนโยบาย ความมั่นคงและแนวทางปฏิบัติประเทศต่างๆจึงแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อสร้างอำนาจต่อรองบางสิ่งบางอย่าง
อืม
นี่คือสิ่งที่อาจารย์ปณิธานพูดเอาไว้แล้วภาพมันเห็นชัดเจนเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการกล่าวเกินเลย
ค่ะ
จากความเป็นจริงนะครับ เห็นไหมตรงนู้นก็มีตะวันออกก็มีปัญ่หาทางตะวันตกก็มีปัญหา
ใช ใช่ ค่ะ
นะทางเหนือก็มีปัญหา
อืม
รอบบ้านเลยนะครับเพราะว่า เขาเห็นเราเนี่ย เราไม่เป็นเอกภาพ นโยบายความมั่นคงเราเหลาะแหละเหลาะแหละไม่ชัดเจน
ผู้นำอ่อนแอด้วยพี่ปอง
ใช่ไหม
อืม
คนรัฐมนตรีกลาโหมไม่สั่งการเนี่ย
ค่ะ
ทหารก็ทำอะไรล้ำเส้นไม่ได้
แล้วจะไปยุ่งกับทหารอีกจะไปยุ่งกับพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมอีกเออ
นี่ อาจารย์บอกแบบนี้
ค่ะ
การที่นายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแสดงความเห็นไปคนละทิศละทางกับผู้นำเหล่าทัพ
อืม
ประเทศรอบบ้านเนี่ย เขาจับสัญญาณเราได้
ค่ะ
และถ้าเขาต้องการกดดันต่อรองอะไรกับเราเขาก็จะใช้วิธีแข็งกร้าวเช่นปิดชายแดน
อืม
หรือจับกุมคนไทย
ค่ะ
ปัจจุบันมีคนไทยจำนวนไม่น้อยอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่า ขณะที่แม้จะมีชาวพม่าหลายล้านคนอยู่ในไทยแต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่กลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลพม่าพม่าจึงได้เปรียบในการต่อรองมากกว่านะ อาจารย์เนี่ยเคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างสมัยในยุครัฐบาลทักษิณตอนนั้นผบ.ทบ.คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ พม่ามีปัญหากับไทย
ค่ะ
นะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยทหารไทยมีความชัดเจนในการตรึงกำลังตามแนวชายแดนทำให้สถานการณ์สงบพอสมควรแต่ฝ่ายการเมืองไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ค่ะ
นะ เพราะว่าอะไรเพราะฝ่ายการเมืองเนี่ยมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับทางพม่าไงก็จะไปทำธุรกิจกับเขาจำได้ไหม
อืม ค่ะ
ให้ เอ็กซิมแบงก์เนี่ยไปปล่อยกู้ 4,000 ล้านให้กับ
ถูกต้อง
รัฐบาลพม่านะ มีเรื่องทำธุรกิจการค้าแต่ทหารเขาไม่ได้มีผลประโยชน์กับรัฐบาลพม่า
อืม
เขาทำหน้าที่ตรึงกำลังตามชายแดนนะเนี่ยอันเนี้ย มันก็เลยนโยบายก็เลยไม่กล้าทำอะไรไง
ค่ะ
อาจารย์จะบอกเนี่ยพอตอนนี้เขาเห็นช่องอะว่า ฝ่ายนโยบายเราเป็นอย่างหนึ่งทหารก็แบบมาคันไม้คันมือแล้วเกินแต่ทำอะไรไม่ได้เขาก็เล่นงานเราเลย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะต่อรองบางสิ่งบางอย่างกับเรา
อืม
นะครับนี่แหละครับชัดเจนเลยว่า ในวันที่การเมืองเป็นแบบนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงก็ทำอะไรลำบาก
ใช่